สวัสดีครับ กลับมาพบกับเราอีกแล้วนะครับ oatbike วันนี้เรามี ER 2014 มานำเสนอนะครับผม คันนี้บอกเลยของแต่งตะการตาแน่นอน ทะเบียนสวย ล้อโต ZX14 สเตอร์แต่งกันล้ม กระจกปลายแฮนด์ กาดหม้อน้ำมีให้ครบครันนะครับ พร้อมใช้งานเลยนะครับผม เรามาดูส่วนของแคร้งนะครับผม ฝั่งด้านขวากันนะครับผม สวยๆเลยนะครับสำหรับตัวเครื่องนะครับผม ฝั่งด้านซ้ายนะครับผม งามๆเช่นเดียวกันครับ ส่วนของล้อหลังนะครับ ตัวนี้เป็นล้อ ZX14 นะครับผม ก้านสวยๆเลยครับ คล้ายๆมาเชสเลยนะครับ พร้อมกับโซ่สเตอร์แต่งหมุดทอง RK นะครับ ใช้กันอีกยาวๆนานๆครับ สเตอร์เต็มๆกันเลยนะครับผม ตุ้มสแตนก็มีให้พร้อม ท้ายสั้นก็มีให้ เบาะ เปลี่ยนผ้าแต่งมาแล้ว คันนี้นะครับเป็นท่อ full system นะครับ มาพร้อมกับท่อกระป๋องเสียงลั่นๆสุดแสงจะเร้าใจนะครับผม นี่ครับโช้ค ทำสี Ohline กันเลยนะครับผม กันรอยถังน้ำมัน กันลื่นข้างถัง มีให้ครบ ภาษีพรบไม่ขาดนะครับผม ยางพร้อมใช้งานนะครับผม ไฟหน้าหุ้มสติกเกอร์ให้เป็นสี smoke นะครับผม ให้สวยหน่อยไม่สว่างเกินไปนะครับผมทำให้รถดูมีราศีขึ้นนะครับ มาบวกกับล้อทองนะครับผม ซึ่งสีขาวตัดกับล้อทองผมบอกได้เลยว่าโดดเด่นแน่นอนครับ กระจกปลายแฮนด์นะครับผม ทรง CRG นะครับผม สวยๆหล่อๆขี่กันไปเท่ๆครับ ใส่กระจกเดิมขี่ไม่เท่ มีตัวนี้ รับรองขับไปหญิงมีเหลียวแน่นอน ต่อมาครับเดี๋ยวเรามาฟังเสียงเครื่องกันนะครับผม สีของถังน้ำมันผมบอกเลยคันนี้สีเดิมนะครับ ดูสติกเกอร์อยู่ครบครับ การันตีได้แน่นอนครับ มาฟังเสียงเครื่องกันต่อครับ รถวิ่งอยู่ 20,000 กว่ากิโลเท่านั้นนะครับผม ไม่พูดพร่ำทำเพลงกันเยอะครับ ระบบไฟนะครับ ใช้งานได้หมดครับไฟเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา ไฟสูงครับ ไม่มีไฟ engine ขึ้นนะครับผม บอกเลยครับ ใครหาอยู่แนะนำคันนี้นะครับราคาเราเปิดไม่แพงแน่นอนครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิว ER โฉม 2014 สีขาวด้านคันนี้นะครับผมใครสนใจก็เดี๋ยวผมทิ้ง Line ID นะครับ @oatbike เบอร์สายด่วน 0846462425 ไว้ใต้คลิปนี้นะครับผมสนใจก็กดตามมาได้เลยครับผมแอดมาเป็นเพื่อนเราได้สอบถามข้อมูลไว้ได้ไม่ซื้อวันนี้เราไม่ว่ากันเรามีรถอีกหลายรุ่นหลายยี่ห้อหลายตัวให้พี่ๆเพื่อนๆชาว biker เลือกสรรกันนะครับผมไม่ต้องห่วงครับรถดีมีคุณภาพอย่าลืมนึกถึง OatBike ร้านเราตั้งอยู่โชคชัย 4 ซอย 18 กลางใจเมืองถนนลาดพร้าวนะครับการเดินทางมาไม่ยากไม่ว่าท่านจะมาจาก รถไฟฟ้า ใต้ดิน BTS หรือรถขนส่งมวลชนรถตู้รถเมล์มีถึงครับผมการเดินทางมาไม่ยากครับผมขอ location กันได้เพียง add ไลน์ add มานะครับผมยังไงวันนี้ก็ขอจบรีวิว ER 2014 คันนี้ไปก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวไงพบกันใหม่ในคันหน้านะครับฝากติดตามชม OatBike ทาง channel YouTube ด้วยนะครับผมแล้วก็เพจ OATBIKE นะครับผมฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจคุณลูกค้าทุกท่านด้วยนะครับสวัสดีครับแล้วพบกันใหม่ในครั้งหน้านะครับผม สวัสดีครับ